กกต.ประกาศรับรองสวชุดใหม่แล้วนะคะ โดยรับรอง 200 สวค่ะ พร้อมกับบัญชีสำรองอีก 99 คนค่ะ โดยมี 1 คนนะคะ โดนใบส้มถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราวค่ะ ซึ่งนะคะ 1 ใบส้มที่แจกไปนะคะ ก็คือให้กับคุณคอดิยะทรงงามค่ะ สวจากอ่างทองนะคะ เนื่องจากตรวจสอบพบว่าคุณคอดิยะนั้นเป็นที่ปรึกษานายกอบจ.อ่างทองค่ะ ทำให้นะคะต้องเลื่อนว่าที่พันตรีกรพจน์รุ่งหิรัญวัฒน์ขึ้นมาอยู่ในบัญชีสวตัวจริงค่ะ โดยกระบวนการหลังจากนี้นะคะ ผู้สมัครที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะ สามารถไปรับหนังสือรับรองการได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่กกต.ได้นะคะ ในระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมค่ะ แม้ที่ผ่านมาค่ะจะมีความพยายามท้วงติงถึงปัญหาในการเลือกสวนะคะ เรื่องของการฮั้วหรือว่าสวจัดตั้งนะคะ รวมทั้งนะคะมีบรรดาผู้สมัครอกหักค่ะไปร้องเรียนยังองค์กรต่างๆนะคะ ทั้งอัยการสูงสุด DSI แม้กระทั่งนะคะศาลปกครองค่ะ ที่สำคัญนะคะมีการขู่ว่าหากมีการประกาศรับรองผลการเลือกสวชุดใหม่เนี่ยจะมีการไปดำเนินคดีตามความผิดในมาตรา 157 กับกกต.ด้วยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ยืนยันว่าการประกาศไปก่อนนะคะแล้วมาสอยทีหลังนั้นเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 226 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการได้มาซึ่งสวมาตรา 62 ค่ะส่วนที่ได้ใบส้มไป1คนนะคะจนต้องเลื่อนสำรองขึ้นมาแทนนั้นก็เพราะว่าพบความผิดชัดเจนในเรื่องของคุณสมบัติค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามค่ะแล้วสวชุดเก่านะคะจะต้องพ้นหน้าที่ไปเลยหรือไม่รวมทั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะที่จะตั้งขึ้นนะคะจากมติของที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อให้มาตรวจสอบการเลือกสวนั้นนะคะสถานะจะเป็นอย่างไรต้องพ้นไปด้วยหรือไม่ค่ะเพราะมีบางกระแสอ้างว่าสวชุดเก่านั้นนะคะจะอยู่ทำหน้าที่ไปจนถึงวันที่มีการประกาศรายชื่อของสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ในราชกิจจานุเบกษาแล้วค่ะหรือเลยไปกว่านั้นค่ะก็คือในวันที่นะคะมีการประชุมวุฒิสภาชุดใหม่เลือกประธานและก็รองประธานวุฒิสภากันแล้วนะคะและก็ถวายสัตย์ปฏิญาณตนด้วยค่ะแต่หากไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 109 นะคะกำหนดเอาไว้ว่าอายุของวุฒิสภามีกำหนดคราวละ 5 ปีนับแต่วันประกาศผลการเลือกสมาชิกภาพสมาชิกวุฒิสภาเริ่มตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกค่ะ จึงน่าติดตามนะคะสำหรับการเมืองไทยเมื่อสวใหม่มาแล้วสวเก่ายังไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ